ความรักไม่ใช่เรื่องของการครอบครอง แต่คือการเข้าใจว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้อย่างไร สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ สัปดาห์นี้ความรักของคุณดูเหมือนจะมีเรื่องให้คิดมากกว่าปกติ ไพ่ของคุณทั้ง3ใบกำลังพูดถึงความลังเล ความเร่งรีบ และความกลัวที่จะเสียสิ่งสำคัญไป เป็นช่วงเวลาที่หัวใจของคุณอาจต้องหาจุดสมดุล ระหว่างสิ่งที่รู้สึกกับสิ่งที่กลัวจะเกิดขึ้น ไพ่ใบแรกสองดาบ บ่งบอกถึงความลังเลและความไม่แน่ใจ คุณอาจอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ แต่ยังไม่กล้าทำ เพราะกลัวว่าผลลัพธ์จะไม่เป็นอย่างที่คิด ไพ่ใบนี้เตือนว่า การนิ่งเกินไป อาจทำให้สิ่งสำคัญหลุดมือไป ลองฟังเสียงหัวใจตัวเองให้มากขึ้น เพราะบางครั้งความเงียบก็กลายเป็นระยะห่างโดยไม่รู้ตัว ไพ่ใบที่2อัศวินดาบ คือพลังของการเคลื่อนไหว และการพูดอย่างตรงไปตรงมา คุณอาจรู้สึกว่าอยากเคลียร์ อยากพูดในสิ่งที่อัดอั้น หรืออยากให้ความสัมพันธ์เดินหน้าอย่างชัดเจนขึ้น ไพ่ใบนี้เตือนเพียงเล็กน้อยว่า ให้ใช้คำพูดอย่างมีสติ เพราะความเร็วของอัศวินดาบ อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดโดยไม่ตั้งใจ การสื่อสารในช่วงนี้เป็นกุญแจสำคัญ ถ้าใจเย็นและพูดด้วยความจริงใจ ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีอย่างแน่นอน และไพ่ใบสุดท้ายสี่เหรียญคือพลังของการยึดมั่น และความกลัวการเปลี่ยนแปลง คุณอาจกำลังปกป้องหัวใจมากเกินไป กลัวจะเจ็บอีก หรือกลัวจะสูญเสียความสัมพันธ์ที่มีอยู่ ไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกให้คุณปล่อยทุกอย่าง แต่เตือนว่าการกอดแน่นเกินไป บางทีก็ทำให้สิ่งนั้นหลุดจากมือ ความรักที่แท้จริงต้องมีพื้นที่ให้หายใจ ทั้งคุณและเขาควรได้รู้สึกอิสระและสบายในความสัมพันธ์สำหรับชาวสิงห์ความรักในสัปดาห์นี้คือบทเรียนของการปล่อยใจและความไว้วางใจ คุณอาจกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องพูด ต้องตัดสินใจ หรือเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ไพ่กำลังบอกว่า หากคุณกล้าพูดด้วยความจริงใจ และยอมเปิดใจ ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปในทางที่ดีอย่างแน่นอน เพราะแท้จริงแล้ว คุณมีพลังแห่งความรักที่เข้มแข็ง และซื่อสัตย์กว่าที่คิด สุดท้ายนี้ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่หลังบ้านถามเข้ามามาก อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว รอสักพักนะครับ เร็วๆนี้จะมีพยากรณ์ส่วนตัวแน่นอน แล้วเราจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดกันมากขึ้น แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอให้หัวใจของชาวสิงห์เข้มแข็ง อ่อนโยน และพร้อมจะรักอย่างมั่นคงครับ